เป็นพ่อนี่
ครับผมกราบนมัสการครับผม อ่าเปียงไหนทั้งพุ่นฮ้อนวะครับ
ฮะ
ทั้งพุ่นเปียงไหนอากาศเย็นดีหรือฮ้อนดี
โอ้ยฮ้อนสุดยอดเลย
<laughs> โอ้คักแล้ว
นี่ไง นี่บอกเลย นอนเปิดพัดลมอยู่นี่แหละ
คักแล้วโพดแล้ว
ฮ้อนหลาย ฮ้อนที่ดี
ฮ้อนหลายฮ้อนแฮง
หนวนเพิ่นไปแห่นาคโอ้โอ้อันแห่บุญมหาศาลแห่พระเวทโอ้ยฮ้อนบ่มีหม้องบอก ตั้งสิบเจ็ดเชือก
อืม
เป็นแห่อยู่ปุ้นอยู่ตำบลในตำบล
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ขนาด
ยังคัก ฮ้อนนี่ดี
เปิดพัดลมใส่ยังฮ้อน
<laughs> เป็นไงเองเอ้ยไม่เห็นเขาเลข
อาดลาด
นึงว่า บ้ามั่นใจ คักอีเก้าสามเก้าหกสามนะมั่นใจคัก มันน่าพลาดเลย พลาดหน้าตาเฉยเลยยังเองเอ้ย
ผม ผมว่ามันก็คันจั่งซี้เป็นสัญจรคันเป็นสัญจรยามใดเป็นจั่งซี้โลด
ก็ฮู้อยู่ว่าเก้ามาแต่ว่าจับเก้าตัวเดียวนึงเนาะ จับ เก้าเก้าสามตัว จะจะเลยนะมันบ่นั่นครับ จะได้จับไปสามคู่ก่อน
ที่ส่งมาบ่
หาหาจะมีเพิ่มก็สิเพิ่มให้จักคู่ว่าจั่งซี้ดอก
อืม
มันเพิ่มก็สิบ่มีตัวอื่นดอกว่าก็เพิ่มก็เป็นเก้าสองเท่านั้นล่ะมันเพิ่มอะ
แต่ว่า
ที่เพิ่ม ที่เฮ็ดไปให้ก็มีสามหาง
มีมีหางไหนแน่ครับ
มี สองศูนย์ ศูนย์สองไหมว่ามันสองศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สองสองหนึ่ง แล้วก็สองสอง
อืม อ๋อเลขต่ำเนาะงวดนี้เนาะ
เลขต่ำเลขมัน เล่นสองเด้ เล่นสองตัวเดียว สองสูตรมันเข้ากัน
มีเด่นสองตัวเดียวเลย
เล่นสองตัวเดียว คัน ที่เฮ็ดไปหันมันสองหางแต่ว่าเพิ่ม เอาเป็นสี่หางก็คือเก้าสองตัวนึง
อ๋อ มีศูนย์สองสองหนึ่งสองสอง เก้าสองบ่ครับ
แม่น แม่น
เก้าสองอีกหางหนึ่ง
ที่เรียกว่าจะให้สามหางอะล่ะ มันบ่แม่นดอกสามหางอะสี่หางคือเก่าแล้วเว้ยซั่น
<laughs> บ่บ่อิ่มใจเด้
มันบ่
เออบ่
มันบ่ช่วงใจอะมันสามหาง
บ่สวง บ่สวงคันบ่ได้เต็มคือเก่ามันก็บ่สวงแหล้ว
แม่น
คือจังมันสิพอล่อพอล่อมาอยู่บ่เซานี่เด้
แต่ว่าเลขก็
โอ้ยมัน ครับผม
มัน เลขมันออกแบบนี้ มันไปสูงแล้วมันต้องลงมาต่ำ
อืม
อันนี้ แต่ว่าเก้าสองนี่ให้ไปเป็นตัวกันซื่อๆดอกแต่ตัวนี้มันสองหนึ่ง
ตัวเน้นเป็นเป็นสองหนึ่งเด้
สองหนึ่งก็ สองศูนย์นั่นศูนย์สองนั่นล่ะ ตัวเน้นมันนะ
อืม
เน้นสองคู่
เน้นมาสองคู่
แม่น เน้นสุดคือสองหนึ่งแฮงๆมันนี่
สองศูนย์สองหนึ่งเน้นสุดเน้นสุดคือสองหนึ่ง
แม่น สุดๆเลยล่ะสองหนึ่งน่ะ
ครับ โอ้คันลมคันลมวีวีเข้ามาก็สิเย็นอยู่เนาะครับเนาะ
ก็เอาอยู่อยู่นี่มันลมแน่อยู่ด้วย
ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในห้องครับมันเลยบ่ค่อยลม เปิดพัดลมเอา
มัน ลมแน่อยู่ ดอกแต่ว่า ลมก็ฮ้อน
อืม
ที่ก็ว่าเย็นแน่ก็คือมันอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยตอนนี้
ครับแล้วคันออกไปอยู่ข้างนอกมันสั่นมันเย็น
มันอยู่ใต้ร่มไม้ก็เลยไคนี่
บ่ ออกจากตัวอาคารไปไปอยู่น้ำห่มไม้ห่มไหลไปเดินเดินกว้างๆโล่งๆโอ้ใครแน่
แม่น โอ้อยู่ในศาลาใหญ่ที่หลังที่ท้ายให้เบิ่งนั่นอยู่บ่ได้ดอก ป๊าดฮ้อนหยังกระโดดกระเดี่ย
อืม
ก็ว่าเก้าอี้นี่จับเลยฮ้อนมือวาบๆในหั่น
ครับอืม
ฮ้อนคัก
ครับมันเข้ามันเข้าหน้าร้อนเต็มโตเลยเด้อครับช่วงนี้
ถึงว่านี่ล่ะ
เข้าหน้าร้อนเต็มโตแล้วเขาประกาศมาแต่ว่าวันที่ยี่สิบแปดพุ่น วันที่ยี่สิบแปดอันธันวานี่โอ้ยกุมภานี่คือ เข้าหน้าร้อนแบบเต็มโต
ฮ้อนก็ฮ้อนโพด
เขาเจ้าว่ามันสิแตะไปสี่สิบกว่าองศาพุ่นเด้
มันฮ้อนเกินนะ
คัน นี่แหล้วต้นไม้ต้นไรคนปลูกอ้อยปลูกมันนั่นคันพลาดช่วงนี้ไปได้ก็โอ้ สุดยอด <laughs> แต่เดี๋ยวพลาดยากอยู่นั่นแหล้ว อืม เอาเอามื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
มีวันอาทิตย์เบิ่งมวยที่ไหนเอง
วันอาทิตย์อ่า มีมวย <laughs> เสียงมวย <laughs> เออ
นั่งเบิ่งมวยนำ
ครับ
โอ้ยเฮง เอาตัวรองไว้ซะเป็นอย่างยกตัว
ตัวรองไว้มันสิบ่ได้จับคู่ตัวรองนำบ่ครับ ตัวใดรองไว้
จับคู่ก็จับคู่ตัวเดียวเท่านั้นที
จับคู่ตัวนี้แต่ว่าแต่ว่าตัวเด่นมันมีสองตัวแม่นบ่ครับ
จับคู่ มาตัวเด่นเนี่ยมันจะเอาเอาเอาศูนย์เป็นตัวรองนี่จักตัวแล้วมันจะเป็นศูนย์สองทีนะ
อ๋อ รองศูนย์เนาะครับเนาะ
คือ นั่นละคือเขาคือเขาไม่ได้จับคู่เพิ่มดอกเพราะว่ามันมีศูนย์อยู่แล้วนะ
อืม
เอาเด่นสองรองศูนย์ไปอย่างที่นะ มันตัวเดียวมันจังไหนมันบ่คือนะมันที่ว่าเก่งโพดที่นะ
<laughs>
แล้วเอฟซีที่ว่าเอ้าเลขบ่เข้าตั้งสองงวดแล้วมันคือเก่งแท้
สิว่าเก่งโพดติ
ของเขานี่ที่ว่า
<laughs>
ของเขาสามตัวสี่ตัวเขาก็ยังพลาด ของเรา
อืม
มันแม่นบ่นี่ว่าเอาเด่นสองรองศูนย์ได้ยังเฮงง่ายดี
ครับผมเอาเด่นสองรองศูนย์เนาะครับ
แม่น
อ่าเด่นสองรองศูนย์
ก็จับเขาจับก็จับ เป็นศูนย์สองอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
แต่ว่าตัวเด่นเขามันตัวเด่นมันสองอยู่แล้ว เอาเด่นสองรองศูนย์
ครับ
ก็จับศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองสองหนึ่ง
ครับ
สองสอง
ครับ
เก้าสอง
ครับ
มันก็เขาล็อกของมันบ่ดีนะยัง
ครับผม มันก็บ่ต้องขยับขยายอีกเนาะครับเนาะ
แม่น คือเขาเขาจับให้ตอนนั้นน่ะนี่ให้ เอฟ ซี เขาก็แม่นว่าเขาบ่มัก บ่มักตามเขาที่เขานั่นก็ ให้ เอฟ ซี จับเอาเองก็ได้
ครับ
แต่ว่ามักส่วนตัวเด้อยังเอง ถ้ามันเป็นเลขสามตัวนะ
มักส่วนตัวสามตัว
ยังเองสิลง แม่นมักส่วนตัวคือสี่สองหนึ่ง มันเป็นสามตัวเด้
อืม อันสามตัวสี่สองหนึ่ง
แม่นยังเองลงลงลงไปก็ได้
ครับ
คือคือจับให้สามตัวชุดหนึ่ง
ครับหางเดียวเลย
ลองมึงลองมึงอีกจักตั้งมึงอ่ะสามตัวนะ <laughs>
ครับ <laughs> พิสูจน์กันว่าอีกจักตั้งหนึ่งนะครับเนาะ
แม่น สี่สี่สองหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเขา เพราะว่ามักส่วนตัวสองหนึ่งไอ้ว่าสี่สองหนึ่งที่นะ
ครับผม
เพราะว่าเขาเด่นเขาเด่นเด่นสองหนึ่งอยู่แล้วนะ
ครับ
สี่เป็นหลักร้อยเบิ่ง
ซ้ำนี่แล้วครับ หลวงพ่อครับ
อ่าอ่ากะ
ครับผม
ขอให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเด้อ เอฟ ซี เพราะว่า มันก็หลุดไปสองงวดแล้วล่ะ กะ เลขสูตรนะแต่ว่าเลขธูปมันก็งวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่
ครับ
วันนี้วันนี้มันหลุดเบิดทุกตัวแล้วก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาตัวเด่น ตัวเด่นไปก็มี แล้วก็ให้จับเอาเองก็ได้บ่มักตัวที่หลวงพ่อจะจัดให้อ่ะ
ครับ
ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาก็ขอให้ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆให้
ครับ
อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนเด้อเฮงๆ
ครับผม
เจริญพร
สาธุสาธุกราบนมัสการครับผม